เมื่อกี้นี้ปรารภถึงสิ่งที่เป็นพุทธวิสัยอย่างเดียวเป็นสิ่งที่ ผู้อื่นไม่สามารถจะประกาศไม่สามารถจะแสดงได้เลยนะต้องเป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นมีอยู่4ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งก็คือการบัญญัติพระวินัยปิฎกไม่ใช่วิสัยของผู้อื่น มีอยู่ครั้งหนึ่งพระสารีบุตรไปอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าให้พระองค์นี้บัญญัติพระวินัยขึ้น เพราะว่าพระวินัยนั้นเป็นอายุของศาสนานะบางแห่งท่านบอกว่าวินเยทิเตศาสนังที่ตังวินโยศาสนสะอายุวินัยนี้เป็นอายุของพระศาสนาเมื่อวินัยยังอยู่ศาสนาชื่อว่ายังอยู่ มันก็เท่ากับแสดงตรงกันข้ามว่าถ้าวินัยไม่มี ศาสนาก็หมด เพราะพระวินัยเป็นพุทธวิสัยอย่างเดียวเมื่อพระสารีบุตรไปอาราธนาให้พระพุทธเจ้าบัญญัติพระวินัย พระพุทธเจ้าบอกว่ารอก่อนสารีบุตรคือเท่ากับปฏิเสธว่าพระวินัยนั้นไม่ใช่วิสัยของพระสาวกโดยที่สุดแม้แต่ พระสารีบุตรบางแห่งก็บอกว่าน้ำในสมุทรนี่นะ ท่านคำนวณได้หมดเลยปัญญาของพระสารีบุตรเนี่ยมีความสามารถขนาดนั้น แต่พระสารีบุตรไม่สามารถจะยกได้ว่าพระวินัยนั้นน่ะถ้าเรื่องนี้เหตุเกิดแบบเนี้ยควรจะบัญญัติโทษไว้อย่างไรเป็นต้น ทั้งหมดเหล่านั้นไม่ใช่วิสัยของพระสารีบุตรแต่เป็นพุทธวิสัย ถ้าเราอ่านในวินัยปิฎกเองนะบางเรื่องนะเราก็บอกแหมไม่น่าจะอาบัติหนักขนาดนั้นน่าจะน้อยๆหน่อยนะ ก็ดูไม่ได้หนักหนาอะไรแต่บางเรื่องนะโอ้โหเราก็ว่าใหญ่โตมากแต่ท่านก็บัญญัติสิกขาบทดูไม่ใหญ่ บางอย่างเราก็บอกโอ้โหตั้งสังฆาทิเศษนะเกือบจะปาราชิกอยู่แล้วก็ดูไม่ใหญ่โตอะไร อันนี้ความรู้สึกนะอันนี้พูดถึงความรู้สึก เสร็จแล้วอีกบางอย่างนะพระองค์บัญญัติอาบัติทุกกฎเงี้ยนะน่าจะใหญ่โตมากนะบัญญัติทุกกฎเงี้ยนะเพราะฉะนั้นทำให้เห็นความว่าสิ่งเหล่านี้เป็นพุทธวิสัยจริงๆไม่ใช่วิสัยของคนอื่นอันนี้ข้อแรกนะคือการบัญญัติพระวินัย แล้วก็อย่างที่สอง คือการ ประกาศทิฏฐิ62ซึ่งเป็นลัทธิที่นอกพระศาสนาลัทธินอกพระศาสนาโดยรวมๆแล้วมีอยู่62ทิฏฐิเท่านั้นเองคือนอกจากคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ มีไม่เกินเนี่ยที่เหลือก็อยู่ในขอบข่ายเราเนี่ยเรียกว่าข่ายดักพรหมนะพรหมชาละคลุมแล้วมันอยู่เท่านี้แหละ ตั้งแต่เรื่องทิฏฐิที่เป็นปุพพันตะทิฏฐิ18ใช่ไหมอปรันตะทิฏฐิ44แต่สรุปแล้วว่าในทิฏฐิทั้งหมดนั้นก็คือ สัสตทิฏฐิกับอุเฉททิฏฐินั่นเอง งั้นในลักษณะของทิฏฐิเหล่านี้ไม่มีผู้ใดจะมาประกาศได้ว่าอย่างนี้เป็นสัสตะนะอย่างนี้เป็นอุเฉททิฏฐินะ ไม่ใช่ฐานะ อย่างที่สามคือปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นคำสอนที่เพิกถอนสัสสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิก่อนอันดับแรก การแสดงปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังเป็นต้นจนถึงว่าอิมัสสะเกวลสะทุกขันธสะสมุทโยโหติ อิมัสสะเกวลสะทุกขันธสะสมุทโยโหตินี่แปลว่า กองทุกข์ทั้งมวลนี้เกิดขึ้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ หมายความว่าสังขารเกิดเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยวิญญาณเกิดเพราะสังขารเป็นปัจจัยตั้งแต่อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปเป็นต้นนะคือกองทุกข์กองทุกข์ล้วนๆแต่กองทุกข์เหล่านี้เกิดจากปัจจัยแบบนี้สังขารเกิดจากอวิชชาเป็นปัจจัยวิญญาณเกิดจากสังขารเป็นปัจจัยการกล่าวความเป็นไปของสภาวะเหล่านี้พร้อมทั้งปัจจัยอย่างนี้เพื่อเพิกถอนสัสตทิฏฐิและอุเฉททิฏฐิ อันนี้แหละเป็นพุทธวิสัยที่ไม่มีผู้ใดจะเอามาประกาศได้ ผู้อื่นที่เอาไปแสดงนะแม้กระทั่งพระสารีบุตรเป็นต้นเอาไปแสดงก็คือได้ในอันเนี้ยจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน พระสารีบุตรถึงท่านจะเป็นผู้มีสติมีปัญญามากถ้าท่านไม่ได้ฟังธรรมะจากพระอัสสชิ ท่านก็ตรัสรู้ธรรมไม่ได้ ถามว่าพระอัสสชิรู้ธรรมที่มาแสดงนั้นจากผู้ใดก็จากพระ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทนะในการแสดงปฏิจจสมุปบาทในยะแรกเรียกว่าสมุทยวาระนะอวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้นไปจนจบกระบวนการอย่างนี้เรียกว่าสมุทัยวาระวาระว่าด้วยการเกิดขึ้นของธรรมะ ธรรมะเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะเป็นไปแบบนี้นะซึ่ง จะตรงกันข้ามกับสัสตทิฏฐิบุคคลกับอุเฉททิฏฐิบุคคล สัสตทิฏฐิบุคคลเนี่ยไปยึดถือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นวิญญาณว่าเป็น อัตตา พอยึดถือว่าวิญญาณเนี่ยเป็นอัตตาก็บอกว่าอัตตาเนี่ยเที่ยงสัสตทิฏฐิจะบุคคลจะเป็นยึดถือแบบนี้ ทีนี้ข้อสุดท้ายใช่ไหมสิ่งที่สัพพัญญุตญาณนะเป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าข้อสุดท้ายคือการประกาศอภิธรรม ถามว่าอภิธรรมที่พระพุทธเจ้าประกาศเนี่ยขึ้นต้นด้วยยังไง พุทธเจ้าประกาศอภิธรรมนี่ขึ้นต้นด้วยอะไร อภิธรรมที่พุทธพจน์ขึ้นเลยนะคือกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา กุศลอกุศลอัพยากตะสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา เรียงมาติกาก่อนติกะมาติกา22ติกะทุกะมาติกา อีก100ทุกะเนี่ยนะสุตันตมาติกาอีก42ทุกะ อันนี้เป็นหัวข้อเฉยๆเป็นอุเทศถ้าเป็นหนังสือก็เนี่ยพิมพ์สารบัญมาก่อนอันดับแรกว่างั้นเถอะสารบัญเป็นอย่างนี้นะสาระบวกบรรณะสาระนี่แปลว่าแก่น ปัณณะแปลว่าหนังสือสาระของหนังสือเล่มนี้คืออะไร นั่นแปลว่าสารบัญ บรรณะแปลว่าหนังสือ ทีนี้อันนี้เป็นหัวข้อก่อน แล้วต่อไปนะ พระองค์ก็จะมาจำแนกอภิธรรมเหล่านั้นว่านี้ กะตเมธัมมากุศลา กุศลที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นเป็นไฉนกุศลท่านมาจำแนกก่อนนะโดยภูมิมี สี่ภูมิใช่ไหมโดยภูมิเนี่ยกุศลมีสี่ภูมินะ กามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรและโลกุตระภูมิ แล้ว กามาวจรังกุศลังจิตตังอุปนังโหติหมายความว่าในกามาวจรที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นเป็นอย่างไรเราก็ถามใช่ไหม ว่ากะตเมธัมมากุศลากุศลเป็นไฉนกามาวจรกุศลที่เกิดขึ้น เป็นโสมนัส ประกอบด้วยปัญญา ญาณสัมปยุตตังเนี่ยนะประกอบด้วยปัญญา รูปารมณังวามีสีเป็นอารมณ์ก็มี นะกุศลที่มีรูปเป็นอารมณ์ก็มี สัทธารมณังวา กุศลเหล่านี้มีเสียงเป็นอารมณ์ก็มี คันธารมณังวากุศลเหล่านี้มีกลิ่นเป็นอารมณ์ก็มี รสารมณังวากุศลเหล่านี้มี รสเป็นอารมณ์ก็มีแล้วก็โพธพารมณังวากุศลเหล่านี้มีโพธพะเป็นอารมณ์ก็มี ธัมมารมณังวากุศลเหล่านี้มีธรรมะเป็นอารมณ์ก็มี เกิดขึ้น ผัสโสโหติในสมัยนั้นผัสสะเกิดขึ้น เวทนาโหติเวทนาเกิดขึ้นสัญญาโหติสัญญาเกิดขึ้นเจตนาโหติ เจตนาเกิดขึ้นจิตตังโหติจิตเกิดขึ้น นะแล้วก็แสดงแจกไปเรื่อยเป็นอินทรีย์เป็นพละเป็นโพชฌงค์เป็นมรรคไปก็เริ่มแสดงไปตามนั้นไปนะก็เอามาขยาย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  นะนี่ชื่อว่ามหากุศลดวงที่หนึ่งแล้วก็ มาจำแนกเป็นนิเทศวาระผัสสะเป็นไฉนอย่างเงี้ยนะการกระทบกิริยาที่กระทบเป็นต้นนะก็เอาผัสสะมาแสดงขยายแต่ละอันแต่ละอันขึ้นมา แล้วแต่ละอันขยายจบก็ประมวลลงเป็นขันธ์เป็นอายตนะเป็นธาตุเป็นอินทรีย์เป็นนามเป็นรูปเป็นนามขันธ์เป็นอะไรก็เอามาแสดงเรียกว่าสุญญตวาระเนี่ยนะก็เอามาแสดงมหากุศลดวงที่หนึ่งก่อนจบ เสร็จแล้วก็ขึ้นมหากุศลดวงที่2 3 4 5 6 7 8นัยยะเดียวกันอันนี้ก็จบมหากุศล พันสัพพัญญุตญาณสิ่งที่เป็นวิสัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่4ประการสรุปอีกครั้งหนึ่งคือ1พระวินัย2ทิฏฐิ62 3ปฏิจจสมุปบาท4พระอภิธรรมในสิ่งทั้ง4ประการเนี่ยเพื่ออะไร จุดมุ่งหมายนะทั้งหมดนั่นแหละคือสวากขาโตภควตาธัมโมสิ่งทั้งหมดพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วการศึกษาพระธรรมนั้นถ้าศึกษา เข้าใจก็เอามาเจริญอนุสติได้นะบทเหล่านี้นะเป็นบทที่เอาไว้เจริญอนุสติทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะพุทธานุสติ สิ่งที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ใช่ไหมนี่คือวิสัยของสัพพัญญุตญาณ